โหผมไม่ สวัสดีพี่น้อง นี่ กว่าจะไปหาซื้อใต้ที่ตลาดกว่าจะกลับมา วันนี้ว่าจะทำปูไข่ดองน้ำปูใต้น้ำปลาดองปูไข่เดียอันดับแรกต่อไป เราต้องตั้งดองน้ำกันก่อน ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปูปลาอย่างดี ใส่น้ำหัวดอ ใส่เกลือเข้มนิดหน่อย ใส่หัวดอกเทียมใส่ดอกอ่านดอกใหญ่ๆหรือพริกชี้ดอกหั่นแล้วก็ชิมดอกอ่าน อืม ดอกอ่านอร่อย